เข้าแบบเล่นไฟ40เลยว่ะไว้
มาเด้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 
พี่เกตแล้วพี่รู้ได้ไงพี่ว่าเติม30,000จะได้ชัวร์
ก็35,000ได้ชัวร์ไงมันเป็นรถการันตีไงน้อง
เตงยังไงเนี่ยดูฝั่งนู้นดินะ
มันต้องสุ่ม GC ไม่ใช่เหรอพี่
มันสุ่มบางทีก็ไม่35,000
เออบางทีมันก็เกินนะพี่
คือหล่ออ่ะ
ใช่ไหมบอสมัน
ถ้า
ถ้าดวงดี
ถ้าดวงดี30,000ก็ได้
แล้วถ้ามันบอกกูบอกว่า35,000แล้วได้
ไม่มันต้องลุ้น GC ด้วยพี่ตอนพี่เปิดว่าเราจะได้เท่าไหร่อ่ะ
มาลั่นเลยลั่นเลยรอ
พี่ชายชุดขาวพวกผมขอเด้งสู้นะพี่แบบเนี้ย
เออมาเด้งมาเด้งมา น้องน้องน้อง
หนึ่งแผล
ครับพี่ครับ
แก๊งเตอร์หนึ่งแผล
ระวังเด้งแล้วมันไม่สู้นะน้อง
โอ้โหขอโทษครับพี่ขอโทษครับ
ไม่เป็นไรน้องขำๆ
เหมือนคนแก่แล้วพี่เนาะ
ฮะ
เหมือนคนแก่
หาคนรับไฟแรกพี่หาคนรับไฟแรก
มาเดี๋ยวไม่เห็นร้านนึง
stream วันหนึ่งต้องมานั่งไอ้เปียกง้อคนอีกไม่ค่อยได้ stream มีแต่เรื่องวะเนาะว่ะพี่ เออต้องมานั่งงอ
พี่เห็นชุดเออแบบนี้อย่าแทงด้วยพี่
โอ้ปากหลามไว้ก่อนเลย
ใช่รถ
เขาแล้ว
พี่ผู้หญิงเนี่ย
เขาจะเอาแล้วเขาจะเอาแล้ว
ใช่ไหม
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอาเลยเอาเลย
เดี๋ยวดิครับกองพ้องยัง
เอา
เอาไม่มองว่าเปิดแล้วเนี่ย
เอาโดนเขาเหี้ยเราเหี้ยเราเว้ย
เขาเปิดแล้วเขาเปิดแล้ว
ได้ไอเจ๊กอยู่ป่ะไอเจ๊กอยู่ป่ะ
ไอชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนตายไอพี่เก่งตาย
ตายตายตาย
เฮ้ยกูตายไอ้เฮียเอ้ยแม่ง
สนับสนับสนับลองสนับ
ตายเยอะตายเยอะ
อะไรของคุณตาเนี่ย
เฮ้ยไปที่ฝั่งเราฝั่ง
เราก็บอกให้มาอยู่ด้วยกัน
ฝั่งเราอย่าตีอย่าตี
ต่อแล้วต่อแล้วต่อ
เพื่อนพวกอยู่เพื่อน
ไม่ได้ไม่ได้
พี่เกียวสีดำอ่ะ
พี่ไม่ใช่ผม
อ่ะ
พี่ไม่ใช่ผมพี่
ไม่งานสีไม่ใช่สีขาวเตี้ยหมดเลย
โอ้เจ โอ้ห่วย
คนแก่กับคนอ้วนจะประชดกันทำไมครับ
คนแก่กับคนอ้วนจะประชดกันทำไมครับโอ้คนอ้วนมาประชดก่อนเว้ยคนแก่ก็เลยประชดตาม
พวกเราพวกไหนวะเนี่ย
ห่วย
สีดำสีด
คนอ้วนมันประชดก่อนเว้ยน้องให้ทำไงไม่ติดมันไม่ตายไอ้เหี้ย
เบอร์เพื่อนเบอร์เพื่อนเออ
<laughs>
เห็นแล้วโคตรเฟี้ยว
ทำมาลาอยู่แล้ว
โอ้ยเฮีย
ผมโดนพวกกันเองตีว่ะผมต้องไปเปลี่ยนเสื้อละ
ไอ้แล้วเนื้อแต่พวกกันไงเนื้อแต่พวก
เออผมต้องไปเปลี่ยนเสื้อละ
เจ๊กวางดีเจ๊กวางดี
เอาพี่เอามาพี่
เติร์กชุบเติร์ก
เติร์กชุบเติร์ก
เติร์กชุบเติร์กเติร์กมาเล่นต้องเสียงกูเติร์กเติร์กมาเล่นต้องเสียงกูเติร์ก เติร์กเติร์กมาเล่นต้องเสียงกูเติร์กเติร์กมาเล่นต้องเสียงกู
เติร์กเติร์กไอ้ดีกูหมดเติร์กวางเพื่อนตาย
กูเอาไปเยอะมากเอาไปเยอะมากขัดให้
เดี๋ยววันนี้สักเปลี่ยนสนาม
เติร์กเติร์กมาเล่นต้องเสียงกูเติร์ก
โหลพี่ยังไง
เติร์กมาเล่นต้องเสียงกูเติร์ก
ก็ข่วยเฮียไอ้อ้วนเอ้ยโทษไอ้เฮียกูตายใครอ้วน ไม่รู้ใครอ้วนกูจะไปรู้เหรอ
เติร์กชุบเติร์กชุบเติร์กชุบ
ทิปหน่อย
ไอพวกเรามั่งวะเนี่ยพวก
ไอเขียวพวกเราไอเขียว เฮียคะเฮียคะเอาเพื่อนหน่อยค่ะเฮีย เฮ้ย
โอ้ยเพื่อนช่วยว่าหน่อยช่วยด้วยว่าให้
โทษน้อง ให้ชุบให้ เฮ้ย
เดี๋ยวเฮียชุบเองเจ๊ไม่ชุบอ่ะ
เด้งศพเด้งศพดิรีวายเด้งศพ
เกิดแล้ว
ฮะ
เฮียชุบอยู่นะเจ๊กันหน่อยเจ๊ ตายตายเยอะจัดเลยเนี่ย
พี่กันกับตาย ต่อไปต่อไปพี่ต่อไปพี่ต่อไป
แบดบอยวอชิกันนะดู ไปเติร์ก
อันนี้เล่นปืนด้วยเหรอจะเล่นปืนได้ใช่ไหมครับ
เปล่า
เฮ้ยไม่เล่นปืน
เล่นปืนใช่ไหม จะเล่นด้วย
เฮ้ยเราพวกกันหรือเปล่า
ไอ้หนุ่มเล่นปืนใช่ไหมได้เล่นด้วยหนุ่ม
ไม่อย่าเล่นปืนอย่าเล่นปืนนะพี่ปล่อยนี่มัวบ้านงานพี่ปล่อย
ตายตายเฮียเยอะเยอะเยอะ
เทพี่
อย่าทิ้งศพนะน้องบอกไปก่อน อย่าทิ้งศพนะน้อง
แล้วเราผมก็ทิ้งไปแล้วพี่ชาย
เออทิ้งกูล่วงเลยนะน้อง
พี่เกด
เฮ้ยเอ้ามึงทิ้งกูลงไปทำไมล่ะ ตาย ชิบหาย
มาแล้วพวก มาแล้วพวกมาละ
แล้วเรา
เฮ้ยเฮีย ป่วยเอ้ย
โหลพี่ยังไงเนี่ยพี่
ป่วยเอ้ย <laughs> ป่วยแม่งชวนหน่องกันหมู ตัวสนุกเลยคุยเอ้ย หมอจุ๊บก่อนได้ไหมจะออกไปเล่น หมอไม่ขับรถผ่าน เฮ้ยเอ้ย แล้วไม่สภาไม่อย่างลึกไอ้อย่างสูงอ่ะ
ไอตอนยังไงอะไรโดดลงมาตายเนี่ยไอตอน
โหลยังไงเนี่ยพี่เกต โอ้โหเอ้ย
โอ้ยเฮียกูแม่ง ฝั่งมึงก็ตาย ไอคนยืนข้างๆนี่แม่งไม่มาเลยนะ เป็นได้ไง โอ้มึงเห็นแล้วลงมาดิ สวยมีคนมาปะ สวยมีคนวิ่งมาอยู่ อ้าว ไม่ใช่ละ สวยบอส สวยลีดแพ้แล้วมั้งเนี่ยกูว่า
โดดลงมาได้ไงเนี่ย
ผมเป็นพวกโหดอะพี่
โหลมึงไม่ตายได้ไงวะมึงโดดลง
เป็นพวกอมตะที่ไม่มีใครได้อะไรทำอะไรได้
อุ้ยบน
เราต้องขึ้นไปพร้อมกันนะ
หมดป้าหมดยังหมดยังหมดยัง
ยังเราจะกำลังจะแพ้
ใช่เหรอ
กรุงศรีกำลังจะแตก
ไป
กรุงศรีกำลังจะแตกกรุงศรีกำลังจะแตก
ต้องเอาเพื่อนกันนะเฮ้ยก่อนเหลือ2ตัวว่ะ
เออไม่เป็นไรพี่สู้ๆด้วย
ไหวมึงมีกี่ปะ
มี15
มึงขอมันขอ5ตัว
เลข
440อ่ะ เฮ้ยกรุงศรีกำลังจะแตกเหรอต้องไปเอาว่ะ
มาเราไหวเราไหว เดี๋ยวกูเอง
มา
ลงกลางวงล้อมเลยแหละมา
ไหว
ไว้ได้ดีหมด
มานี่
คืนยังเติร์ก
ยังหมด เขาลีอยู่ เขาลีอยู่
เขาผู้หญิงฝั่งเขาผู้หญิง
คุยกัน
ฝั่งเขานะเฮีย
เบอร์มันว่างหน่อยเติร์
ตายแล้ว
เฮ้ยเติร์เฮ้ยผมมีเราตก
โอ้โหเฮีย
ผมมีเราตกผมมีเราตก
แม่งเสือกโผล่หัวมาอีกไอ้สัตว์
ไม่มีอะไรเล่นครับ
อันไหนฝั่งเราคะเฮีย
เฮีย
หัวแม่งเยอะเกินเว้ย
เฮ้ยโดนต่อยเฮียกูโดนต่อย
สวยยังรีอยู่ยังรีอยู่ พวกกูประมาณน่ะน่าจะใช่
ตายเฮียตาย
ฮะ
ตายค่ะเฮียอุ้ยจะตกค่ะเฮียอุ้ยอุ้ยตกค่ะเฮีย
โอ้ห่วย ตายแม่ง โดนได้ยังไงวะ หมด หมด หมดเอาลูก ขึ้นยากมากวะ ไอ้ตอดโดน ไฟแม่งใหญ่จัด ฮะ เกิดได้ไงอ่ะ กูชุบแล้วกูชุบแล้ว อย่าทิ้งศพเขาไปเด โอ้ยเฮียมึงดูฝีแล้วหน่วงชิบหาย
โอ้ยเฮียเอดีหมดแล้วค่ะเฮียตอนนี้ของหมดแล้ว
มี AED ไหม
ใครมี AED ชุบกูหน่อยได้ไหม
ใครมี AED ชุบหน่อย
ชุบกูชุบกูกูมี
เฮ้ยลูกไปตีมาครับผมลูกไปตีมาข้างบกกอง เฮ้ยพวกกังพวกกัง
ยี่ดีหมด
มา
เฮียใครมี AED ไหมคะเฮีย
เฮ้ย ไอ้เหี้ย กูแล้วพี่กูตกอยู่คนเดียวไหนเหี้ยเอ้ย ตกสะพาน แตกต่างคือคนละฝั่ง กูกะจะเดินไต่ขอบแล้วก็มุมมองวีแล้วก็แบบเดินไปแบบชิวๆเลย เฮ้ยข้างหลังใครวะนั่นน่ะ คนที่ตาย มันขึ้นกันไม่ได้เว้ย มันจะเด้งศพไม่ได้ด้วย ยังไม่เห็นศพกูหรอวะอันนี้ สวยเด้งได้พอดี
หลบวิชาไปชูข้างบนรถเต็มไปชูข้างบนไปชูข้างบน
เฮ้ยของมันหมดเกลี้ยงเลย
เฮ้ยพี่ได้ผมหน่อยไปชูข้างบน
เดี๋ยวมารับ
โอเค
อันนี้พวกเราปะเนี่ย
ใช่ปะน่าจะใช่ปะ
ใช่ใช่พี่ใช่
เออ
เดี๋ยวเข้ามารับ
ให้กูเหลือเกาะตัวเดียวเองว่ะกูเหลือเกาะตัวเดียวเอง
กอหมดกอหมด
นี่ต่อ
ชุกเจ็กหน่อยชุกเจ็กเอ้ยแดบมึงเฮกพึ่งมาได้ไงวะพวกลือทำไมไม่ของทงอ่ะ
เอาเขารีแล้วเหรอ เย้ ใช่รีวายเหรอ เฮ้ยเขายังไม่รีเหรอ
รีแล้วดิ
เขารีแล้วรีแล้วรีแล้ววะ
รีแล้วน้องรีแล้วค่ะ พอค่ะ
มันได้ของของหมด
อะไรเนี่ยของหมดเลย
นี่รีวายไอรีวายมันถอดเสื้อเนียนเหรอ
เนียนเนียนเนียน
เออดิเฮียโดนตีโมดิยาวเลยพี่
ไหนหมออยู่ไหนวะ
ไอ้เหี้ยมันเยอะจัด
ลุงเก็ตแม่ง ทิ้งกูเว้ย
ทิ้งอะไร กูชุบมึงอะไรนะ
เอากูโอ้โหพี่ไม่ขึ้นเลยเดี๋ยวตกลงในใต้สะพานอ่ะ
กูชุบไม่เกิด
เออ
กูโดนเคาะหัว
ขอให้หมอมาชุบนะพี่
ได้ครับ
โหลแปะเจอนะ
ไปกองรวมชุดเดียวนะ
ไปเซ็ตของเซ็ตของก่อนปะ
โอ้ยแปะโอ้โหมีปืนด้วยเหรอพี่เอลเนี่ย
อ่ะสเก็กหรือเอา AED มาขายพวกอัวบ้างดิพวกอัวอนาถาเหลือเกินเนี่ย
ได้มี
พี่เก็ตผม
เจอบ้าน
ผมไปเล่นเทมมิ่งมาแปะว่ามันจะเอาพี่เก็ตอ่ะ
ใคร
เฮ้ยอัวยังไม่ได้พูดเลย
ว่าเจอเดี๋ยวเช็คหน่อยบอกอ่ะ
ใช่เหรอ
อัวยังไม่ได้พูดเลยอัวยังไม่ได้พูดเลยมังมั่วมังมั่วมัง
เอาลึกกว่า
เดี๋ยวอัวไปสร้างตีใหม่ก่อนแป๊บนึงนะตีอัวแหลกแล้วตอนนี้
ไปดีปะ ไหนอะ
พี่กิโกะ
ฮะ
ชุดเรา
เกินว่ะ
ชุดเราแม่งแบบ ตัวหน่องกันหมดอะ มีข้าวว่าใครมีข้าวไหมขอข้าวจานเลย มีข้าวปะ
ผมมี
ไอ้กบขึ้นกบ เอ้า รถเขาไม่ใช่เอ้ยใครขับซูเปอร์เขาไปอ่ะเอารถเขามาคืนดิ
อยู่กับพี่ไว้อยู่กับพี่ไว้พี่
เออเอามาคืนเขาเนี่ย นี่ไง ซูเปอร์มาให้แล้วนะ อุ้ยโทษ ไปไอ้ไลท์เลย ไม่ไหวว่ะไอ้เหี้ย ห่วยมันเยอะมากๆแล้วเราไม่แบบ มั่วไปหมด
พี่ผมได้ผักพวกเพิ่มมาอีก4-5 คน
ได้
เยอะว่ะพี่
ฮัลโหล
พวกผมไปแล้วครับพี่
ไปแล้วเหรอ
พี่สนุกมาก
ได้ครับ
ต่อกัน
ได้โอเคครับ
สนุกมาก
ครับครับ ให้เขาสลายม็อบแล้วไว้เจอกันพรุ่งนี้